สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์มื้อนี้ค่ะ
มาค่ะมื้อนี้อากาศ -15 องศาค่ะ
พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกค่ะ มื้อนี้ติดลบ15องศาเด้อค่ะพี่น้อง บ่ปานใดค่ะบ่มีลม เบิ่งค่ะ
-15 องศา มาค่ะมื้อนี้เราสิหัดสกีให้ลูกหนาว-15องศามื้อนี้หนาวค่ะ พอเราเพิ่งเลิกงานมาเด้อค่ะ พอเลิกงานมาก็รีบพาลูกเล่นเลย เสื้อผ้าก็บ่ได้เปลี่ยน บรรยากาศ ลิซ่าไปเลยไม่ต้องรอป๊าป๊า ลิซ่าไปเลย มาเบิ่งค่ะ-15องศา หนาว <laughs> พาลูกเล่นบริเวณบ้านค่ะ หัด ค่ะเบิ่งหิมะงามๆพี่น้อง ค่ะ <laughs> ล้มละ <laughs> อันนี้มันเป็นฮีตานะคะ อันนี้มันสิเล่นยากกว่าอันที่แล้ว อันนี้มันสิเป็นแป้นยาวกว่าค่ะ มันค่ะพี่น้อง นี่นะเด้อค่ะ ถ้าบ่ได้พาเราออกไปเล่นข้างนอกก็สิพาลูกเล่นอยู่บริเวณบ้านค่ะ นะคะพี่น้อง มันบ่แม่นสกีคือจั่งอันเก่าแล้วเด้อค่ะ อันนี้มันเป็นฮีตาอันยาวๆ มาลุกขึ้นได้ไหม อันนี้สิเล่นยากกว่าค่ะ เล่นยากกว่าอันที่แล้ว อันนี้สิมื่นกว่าอ่ะเร็วๆควบคุมยากกว่าเพราะมันยาว ไปแม่นี่ ค่ะใส่เบิ่ง ค่ะ โอ้ยเห็นมือพี่น้อง นะคะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ว้ายหนาว เปียกเสียซ้ำ ค่ะ งามค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นฟืนนะคะอันนี้ฟืนอยู่หลังบ้านสาวไก่นะคะ เนาะค่ะ ทุกๆปีเขาสิพาไว้แบบนี้เลยเด้อค่ะเอาไว้ถ้าดังไฟ ได้ไว้ถ้าดังไฟฝิง ค่ะอันนี้พาย่างเบิ่งเลาะเบิ่งหลังบ้าน อันนี้ล้อรถหน้าร้อนเด้อค่ะ ว่าอันนี้มีหม้องเก็บเทียพี่น้องเอ้ย นี่ก็หลังบ้าน เบิ่งจักรยานค่ะ อันนี้หม้องปลูกผักเด้อค่ะหน้าร้อนนะพี่น้องอันนี้หม้องปลูกผักสาวไก่ อันนี้มันร้อน ช่วงหน้าร้อนเด้อค่ะน่ะ เขาจะปลูกได้อันนี้หน้าหิมะ ปลูกบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเบิ่งอันนี้ต้นหมากแอปเปิล แอปเปิลเขียวนะคะ เบิ่งฮอยกระต่ายพี่น้อง เบิ่งฮอยกระต่ายค่ะ